ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเสริมให้นะสมาชิกนะหลังจากที่เมื่อวานเมื่อก่อนนี้นะฮะสรุป สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างไปเรียบร้อย แล้วก็มาเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะฮะพักผ่อนสมองไปหนึ่งวันนะฮะก็กลับมา ลงคลิปให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมฮะจะเป็นหลักหน่วยบนชนกันสองสูตรนะฮะสูตรแรกหลักหน่วยบนตัวเดียวนะฮะสูตรที่หนึ่ง ตัวเดียวสูตรที่สองนี่ก็ตัวเดียว นะนำมาเทียบชนให้ นะสมาชิกนะ ก็มันชนกันทุกงวดนะสมาชิกนะสำหรับสองสูตรนี้แต่วิธีทำนี้ไม่ไม่เหมือนกันนะ นะดูให้มันจบนะสมาชิกนะวิธีทำนี้ไม่เหมือนกันแต่เผอิญสูตรมันชนกันที่หลักหน่วยบนชนกันสองสูตรงวดที่จะถึงนี้นะฮะ ชนกันหรือเปล่าก็ให้สมาชิกดูให้มันจบนะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ผมลงไว้ให้เป็นงวดแรกนะครับให้พิจารณาสำหรับสูตรนี้ผมเพิ่ง นะครับ เอาเข้าโปรแกรมนะครับใหม่นะฮะสำหรับสองสูตรนี้นะฮะหลักหน่วยบนนะครับสองสูตร นะครับเพิ่งทำใหม่นะครับถ้ามาสมาชิกก็นำไปต่อยอดสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับก็จะเป็นสูตรสูตรใหม่นะฮะสมาชิกเราบอกกันไว้ก่อนว่าสูตรใหม่นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่อง แอดทร ชาแนล นะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกัน ต่อไปนะ ก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะสมาชิกนะ กดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะ ก็ทุกสูตรนั่นแหละฮะสมาชิกให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะ <coughs> มาดูกัน หลักหน่วยบนชนสองสูตรนี้นะ ถึงจะเป็นสูตรใหม่ แต่ผมก็ใช้จริงแล้วก็ผมก็สรุปไปแล้วใครที่ยังไม่ได้เห็นชุดสรุปช่อง แอดทร ชาแนล ก็ไปดูได้นะ ส่วนสอง สูตรหลักหน่วยนี้ผมก็ใช้จริงนะจะเป็นตัวไหนก็ไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันอ่ะงวดแรกนะฮะสูตรหลักหน่วยบน นะฮะสูตรที่หนึ่งเลขตัวเดียวได้เลขหกสูตรที่สองเลขตัวเดียวก็ได้เลขหกนะฮะผลออกหนึ่งเก้าหกฮะมันชนกันนะผมถึงได้ เห็นมัน มันเข้าท่าดีนะฮะสำหรับสูตรนี้สองสูตรนี้ ครับ ก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งฮะ ผมย้อนให้ดูหกงวดนี่มันมันชนกันทั้งสองสูตรเลยทั้งหกงวดนะสมาชิกนะอ่ะงวดที่สองอ้าว ก็ดัน มืออ่อนแรงไปนิดหนึ่ง <laughs> อ่ะงวดที่สองสูตรได้เลขอ่าสูตรแรกเลขเจ็ดสูตรที่สองก็ได้เลขเจ็ดเองฮะพอออกแปดศูนย์เจ็ด สมาชิกนะพอออกแปดศูนย์เจ็ดอ่ะ ก็ <coughs> เลขเจ็ดนะมาที่หลักหน่วยบนนะถูกเป็นงวดที่ สอง ตามสูตรนะงวดที่สองตามสูตร ถูกงวดที่สองอ่ะ มาต่องวดที่สามนะงวดที่สามสูตร หลักหน่วยบนสูตรแรกได้เลขเจ็ดสูตรที่สองก็ได้เลขเจ็ดอีกนะชนกันอีกที่เลขเจ็ดผลออกสี่หนึ่งเจ็ดนะอ่ะ ก็เลขเจ็ดก็ตัวชนนี่แหละฮะมาที่ ครับ ตัวชนที่หลักหน่วยบนนะที่หลักหน่วยบนตามสูตร ถูกงวดที่สาม ถูกงวดที่สาม งวดที่สี่นะสมาชิกนะอ่ะเอา <coughs> อันนี้มาไฮไลท์สูตรไว้ให้นะอันนี้สูตรที่หนึ่งสองอันนี้สูตรที่หนึ่งอ่ะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับ เอามาต่อกันงวดที่สี่ครับงวดที่สี่ สูตรแรกได้เลขห้านะสูตรที่สองก็ได้เลขห้านะฮะเล่นหน่วยบนจบกันสองสูตรนะฮะ ก็ผลออกสี่ศูนย์ห้า ตัวชนนี่แหละฮะ ก็มา ครับ อย่าลืมนะฮะสองสูตรนี้ถึงจะเลขได้เลขชนกันแต่มันมีวิธีทำมันมันมันคนละอย่างเลย นะฮะมันคนละวิธีทำเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะมานะครับแจกสูตรนะฮะสมาชิกแคปไว้นะครับแคปไว้ได้เลยถ้าสูตรมันเดินต่อสมาชิกก็นำไปต่อยอดนะงวดที่จะถึงได้นะสมาชิกนะ เพราะว่าสูตรนี้ผมลงแปะแปะไว้ในช่องนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรหลักหน่วยบนช่วงกันสองสูตรนี้นะสมาชิกนะอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำของแอดทอนนะครับ ผมจะไล่สูตรย้อนให้ดูประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะไปดูสูตรงวดนี้จะได้เลขตัวไหน นะแล้วก็มาเขียนต่อ อ่ะถ้าใครชอบวิธีคิดวิธีทำของแอดทอนประมาณนี้ก็ นะครับฝากช่องใหม่ของผมด้วยช่องแอดทอน ชาแนลฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันถ้าใครติดตามผมจริงๆจะรู้นะฮะว่าผมมีช่อง YouTube ทั้งหมดสามช่องนะครับแต่ละช่องนะครับลงสูตร แตกต่างกันไป นะครับฉะนั้นทั้งสามช่องนี้ผมก็จะสรุป นะครับหวยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะเอาสูตรแต่ละช่องนะมาสรุปให้ฉะนั้นสมาชิกนะฮะฝากติดตามทั้งสามช่องด้วยก็จะรู้ว่าผมสรุปในแต่ละช่องเป็นยังไง นะครับเอาเป็นเอาเป็นแต่ละช่องนะสมาชิกนะอย่าจับไปรวมกันนะ <laughs> นะครับช่อง YouTube นะครับ นะ งวดที่ห้าฮะสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลขสี่สูตรที่สองอ่ะก็ได้เลขสี่นะพอดอกห้าเก้าสี่นะอ่ะ ก็ชนกันที่เลขสี่นะครับก็มาที่เลขสี่ที่หลักหน่วยบนนะฮะสมาชิกนะ ตามสูตร แต่สูตรมันก็จะคล้ายๆกันนะเวลาสรุปมันจะอาจจะคล้ายๆกันแต่มัน นะครับมันก็อาจจะ <coughs> ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะสมาชิกนะก็ลองเอาชุดสรุปทั้งสามช่องของผมมาเปรียบเทียบกันดู นะครับมันชนกันตัวไหนก็จัดตัวนั้นเลยนะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมานะฮะหลักหน่วยบนชนกันสองสูตรสูตรแรกได้เลขสามสูตรที่สองก็ได้เลขสามนะชนกันที่เลขสาม ผลออกห้าแปดสาม แคปสูตรไว้ก่อนเด้อสมาชิกเด้อสำหรับสูตรนี้นะครับเพราะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกลงจริงนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งนะฮะรัน นะ รันสูตรใหม่นะครับเพื่อจะเก็บไว้ดูนะครับ ก็ รันสูตรไว้ดูแล้วก็ เดี๋ยวสมาชิกก็นำไปพิจารณาถ้าชอบนะ ส่วนตัวผมก็ใช้จริงนั่นแหละนะ อ่ะมาดูงวดนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะ ผมก็มีใช้จริงนะสมาชิกนะ นะครับก็ใช้จริงเอาวิธีทำนะหลักหน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งวิธีทำนำหลักร้อยบนหนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบบนอีกสามครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่อ่ะ ห้าบวกแปดฮะ ได้สามสามบวกแปดได้หนึ่งหนึ่งบวกแปดได้เก้านะฮะเก้าบวกสอง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่ก็จะได้เลขแปดหลักหน่วยหลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลขแปดนะครับหลักหน่วยบนตัวเดียวได้เลขแปดสูตรแรกสูตรที่สองวิธีทำนะหลักหน่วยบนเหมือนกันนะจริงนะ วิธีทำนะนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง ได้เท่าไหร่อย่าลืมมาบวกเลขสองคงที่ด้วย นะครับ อ่ะมาบวกกันดูนะ สามบวกสามได้หกนะ หกบวกสองได้แปด นะแปดบวกหนึ่งได้เก้า นะเก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้า เก้าบวกศูนย์อีกก็ได้เก้านะ เก้าบวกหก เก้าบวกหก ก็ได้ห้านะห้ามาบวกเลขสองคงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะสมาชิกนะ วันนี้ได้เลขเจ็ดสูตรที่สองหลักหน่วยบนนะสูตรแรกได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขเจ็ดอ้าวชนกันมาทุกงวดงวดนี้ไม่ชนกัน นะ ได้เลขพี่เลขน้องนะฮะ ผมก็ชุดสรุปผมสามตัวบนมีเลขเจ็ดกับเลขแปดอยู่ด้วยนะสมาชิกนะก็ไปลองไปย้อนดูได้นะครับชุดสรุปช่องแอดทร ชาแนลนะครับ อ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้นะ แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะฮะอ่ะไปเติม สูตรแรกได้เลขแปดนะฮะสูตรที่สองได้เลขเจ็ดนะ สูตรแรกได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขเจ็ดอ่าสมาชิกนะครับฝากพิจารณาด้วย นะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งทับเก้าทับหกห้า อ่ะรอลุ้นกันนะระหว่างแปดกับเจ็ดจะมาที่หลักหน่วยบนหรือเปล่า สักตัวไหมหรือจะหลุดทั้งสองตัวเลยก็ถ้าชอบนำไปใช้นะถ้าไม่ชอบอย่าไปฝืนนะสมาชิกนะเพราะว่าเป็นเป็นสูตรใหม่ นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนอีกก็จะมาเสริมให้นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ